สวยทุกมิติขับดีที่สุดในเจน วันนี้กับรถเจ็ดที่นั่ง ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้ Honda freed หนึ่งจุดห้า SE ปี สองพันสิบสอง รถบ้านได้แท้ ไม่แสนกิโลครับ คันนี้สีบรอนซ์สวยจะจัดห้องเครื่องใส ๆ งามมาก ๆ ครับเพื่อน ๆ วันนี้เฮียเขานำรถดีๆ มาอีกหนึ่งลำครับ ตอบโจทย์คนรัก Honda ตอบโจทย์คนมีครอบครัวนั่งกันหลายคน วันนี้ สาม ตอนนะครับคล่องตัวประหยัดน้ำมันด้วยกับ Honda freed คันนี้เลยนะฮะ ผมเคยมีเพื่อนที่ขับรถรุ่นนี้อยู่นะครับ ใช้มานานใช้ดีมากๆ แล้วก็ขับดีมากๆครับ รถมีสไตล์ดูมีระดับ ใครสนใจคันนี้เนี่ย ผมบอกเลยครับว่า นางฟ้าสุดๆครับ รถจอดอยู่บางบัวทองเพื่อนๆ เรามีทีมงานเซลล์ดูแลทั้งการขาย การซื้อการให้บริการหลังการขายและคำแนะนำดีๆ ให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าสวยสดงดงามมากๆ ใครอยากจัดไฟแนนซ์จัดได้ครับ ใครอยากซื้อสดพูดคุยราคากันได้ครับ ที่นี่ใจดีอยู่แล้วครับ และที่สำคัญเราคัดรถที่ต้องบอกว่าประวัติดี น่าใช้เครื่องดีเกียร์ดี ขับสบาย สภาพสวยใส เก้าสิบ บวกทุกคันเลย คันนี้ต้องบอกว่าเพิ่งเข้ามาแล้วก็งามจริงๆครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนครับ ใครสนใจด่วนๆครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนต่างจังหวัดสไลด์รถไปถึงหน้าบ้านได้เลย จัดไฟแนนซ์ก็จัดได้ทุกจังหวัดไม่ยุ่งยากครับ หรือใครอยากซื้อสดวิดีโอคอลก็ได้ครับวิดีโอคอลดูแล้วก็ค่อยจองครับ จองขั้นต่ำเพียงแค่ หนึ่งพัน บาท คุณก็ได้คิวแรกสำหรับคันนี้นะ แล้วก็นัดหมายวันมารับรถได้เลย หรือให้เราเอารถไปส่งให้ท่านก็ได้เช่นเดียวกันครับ ใครพร้อมมาด่วนๆครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ อย่าลืมกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคันต่อๆไปนะครับ